รัฐบาลมณฑลท้องถิ่นจีน อะไรทำไมหนี้เยอะอย่างเงี้ยฮะ หนี้สะสมของรัฐบาลมณฑลจีนทั่วประเทศพุ่งสูงสุดครั้งใหม่เป็นประวัติการณ์กว่า600ล้านล้านบาทดีดเครื่องคิดเลขไม่ถูกเลยครับท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ครับเป็นการเปิดเผยออกมาจากสื่อยักษ์ใหญ่ก็คือบลูมเบิร์กเขานะครับซึ่งเขาไปเก็บตัวเลขแล้วก็มีการประเมินจากทางด้านของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ออกมาด้วยนะฮะบอกว่าตอนนี้นี่นะครับหนี้เงินหนี้ที่รัฐบาลท้องถิ่นหรือว่ารัฐบาลมณฑลนี่นะครับก่อร่างสร้างหนี้ขึ้นมาเนี่ยมันรวมทำไปทำมาแล้วปรากฏว่าขึ้นไม่หยุดนะฮะ และไม่มีชะลอตัวด้วยนะฮะ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรามาดูตัวเลขยอดหนี้กันก่อนนะฮะยอดหนี้รวมของรัฐบาลท้องถิ่น และบริษัทที่รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยตั้งขึ้นมานะเพื่อกู้เงินแทนรัฐบาลอันนี้คือมันเป็นโครงสร้างทางกฎหมายของเขาถูกไหมครับคือถ้ารัฐบาลท้องถิ่นในจีนต้องการจะกู้เงินเนี่ยเขาต้องไปตั้งองค์กรหนึ่งขึ้นมานะฮะ และองค์กรนี้มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษเรียกเป็นตัวย่อว่า LGFV นะครับแต่ก็รู้กันว่าเป็นองค์กรของรัฐบาลท้องถิ่นในแต่ละมณฑลของจีนนะครับเพื่อที่จะระดมทุน เพื่ออะไรฮะคือจริงๆโครงสร้างเศรษฐกิจในแต่ละมณฑลของจีนหนึ่งในนั้นก็คือการกระตุ้นและสร้างเศรษฐกิจในแต่ละมณฑลภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งส่วนหนึ่งจะมีมาจากการปล่อยเงินกู้ของรัฐบาลในแต่ละมณฑลท้องถิ่นนั้นๆนอกเหนือจากภาคเอกชนหรือว่ารัฐวิสาหกิจนั้นจะไปกู้ตามธนาคารที่อยู่ในแต่ละมณฑลก็แล้วแต่นะครับทีนี้ปรากฏว่าไอ้เจ้าเม็ดเงินตรงนี้นี่นะครับที่ว่ารัฐบาลท้องถิ่นกู้หนี้ยืมสินนี่นะฮะ มันเพิ่มขึ้นมาเป็นทั้งหมด134ล้านล้านหยวน นี่นะครับเท่ากับเงินไทยคือกว่า600ล้านล้านบาท โอ้โหเยอะเลยและตัวเลขนี้กลายเป็นว่าเป็นการยืนยันว่าเป็นภาระหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่นในจีนทั้งหมดเนี่ยสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับทีนี้กระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ ของจีนเนี่ยนะฮะเขาก็ออกเอกสารเมื่อเดือนตุลาคมนะฮะเอาละแม้ว่าภาระหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่นมันสูงเป็นประวัติการณ์นี้ก็จริงเนี่ยฮะแต่เขาก็กันเงินเอาไว้ประมาณ 500,000 ล้านหยวนนะครับเพื่อที่อะไรฮะนำไปปรับโครงสร้างหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือมาจากวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ของจีนที่มันลามไม่หยุดนับตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วมาเจอกระแทกเป็นมหาวิกฤตหนักในช่วงโควิดจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ เขาเคยวิเคราะห์กันหมดไว้แล้วว่าวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ของจีนแก้ยากมากและใช้เวลาไม่น้อยเป็น10 ปีขึ้นไปกว่าจะแก้ได้นี่ก็ผ่านมาแค่เพิ่งจะ6 ปีของโควิด -19 นะครับ รายได้หลักของท้องถิ่นที่มาจากการปล่อยกู้เพื่อไปวงกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์และปรากฏว่าอสังหาริมทรัพย์เกิดมีปัญหารายได้กลับมาไถ่ถอนหนี้หดหายไปก็กลายเป็นว่ารายได้ท้องถิ่นชะลอตัวลง ดูได้จากอะไรรู้ไหมฮะมูลค่าการขายที่ดินของรัฐบาลท้องถิ่นช่วงมกราคมถึงตุลาคมนะฮะ10 เดือนแรกเนี่ย มีไม่ถึง 2.5 ล้านล้านหยวน ในขณะที่ช่วงเวลาเดียวกันในปี 2021 นะครับเคยได้ถึง 8.7 ล้านล้านหยวนเห็นไหมฮะ เนี่ย คือรายได้กลับมามันหายน้อยไปหมดเลยนี่นะครับนอกจากนี้แล้วกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF เนี่ยนะครับเขาได้ประเมินหนี้ของพวกรัฐบาลท้องถิ่นรัฐบาลตามมณฑลของจีนทั่วประเทศจีนเนี่ยนะครับในปี 2024 นะหนี้ของกลุ่มนี้อยู่ที่ 65 ล้านล้านหยวน ในปี 2024 นะครับเขาบอกว่าตัวเลขเนี่ยเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่แค่นี้ มันจะมีหนี้นอกงบประมาณของท้องถิ่นแขวนไว้อีก 60-80 ล้านล้านหยวนนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับทั้งหนี้ตรงและหนี้อ้อมของรัฐบาลท้องถิ่นในจีนนั้นสะสมเยอะมากๆเลยนะครับนั้นตรงนี้เองก็เชื่อว่าในที่สุดเนี่ยภาระอย่างนี้กำลังกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับเรื่องของสภาพคล่องของรัฐบาลท้องถิ่นที่อยู่ในประเทศจีนถึงแม้ว่าตรงนี้ถ้าเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับรัฐบาลกลางจีนก็คงจะหนุนอยู่ตลอดเวลานะครับเห็นไหมเขาบอกงี้เลยนะครับว่าเนี่ย ว่ารัฐบาลกลางนะครับซึ่งหมายถึงรัฐบาลปักกิ่งเนี่ยนะครับเขาก็มีงบประมาณที่เข้าไปสนับสนุนเกี่ยวกับการแก้หนี้ของรัฐบาลท้องถิ่นของจีนอยู่เนืองๆนะฮะแต่ว่านั่นไม่ได้หมายความว่าจะแบกรับกันไปในระยะยาวกันตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมก็ต้องคิดดูกันนะครับว่าจีนนั้นเป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับ2ของโลกและหนี้ในแต่ละมณฑลนั้นสูงขนาดนี้ก็เลยทำให้เป็นเรื่องที่น่ากังวลกันนะครับว่าที่สุดแล้วเราจะได้เห็นภาระตรงนี้แก้ขัดแก้ไขกันอย่างไรและเศรษฐกิจของจีนนั้นปีหน้าก็เห็นแว่วๆว่าจะโตแค่ 5% เท่านั้นหลังจากปีนี้และปีที่แล้วโตเพียงแค่ 5% เหมือนกันนะครับ